สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ป้าอ้อยก็ เคยแยกกล้วยไม้แวนด้าไว้นะคะ หลายกระถางแล้วก็เอามาฝากไว้เนี่ย เคยแยกไว้ เคยคลิปเก่าๆที่ทำไว้เนี่ย พวกแวนด้าสีแดงสีส้มเนี่ย เอ่อ แล้วก็เอามาฝากไว้กับต้น มะม่วงที่เขาตายแล้วอ่ะ พอดีพอเราเอามาอยู่นานๆเนี่ย ต้นมะม่วงที่ตายแล้วเขาก็โยกเยกไปมานะคะ แล้วก็ดูสิเขาออกดอกกำลังออกดอกกันหลายต้นเลย นี่แล้วรากเขาก็เดินดีด้วย เกาะกับต้นมะม่วง เพราะว่าเขาเป็นแบบรากอากาศนะคะ ใช้กินอากาศ แล้วก็ติดอยู่ตามต้นมะม่วง ก็จะจะเอาออก ก็มันมีหลายต้นสงสัยถ้าเอาออกก็รากเขาจะฉีกขาดแล้วก็จะตาย เราก็เลยจะเอา ดามต้นมะม่วงค่ะ ก็คือไปหาไม้ไผ่มา ก็ได้มาก็มาขุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขุดแล้วก็ดามมาใกล้ๆเลยค่ะ นี่เห็นแล้วแบบกลัวเดี๋ยวดอกเขาจะช้ำถ้าเราแกะออกไปใส่กระถางหรือว่าไปไว้ตรงอื่นเนี่ย หรือว่าถ้ามันหักลงมาเนี่ย ดอกมันก็จะหักเลย เดี๋ยวเราจะทำการขุดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์ที่จะขุดดินเลย ก็จะมีไม้ไผ่ให้มันยาวกว่าต้นมะม่วงนี่หน่อยนะ แล้วก็ ชะแลงหรือว่าพลั่ว เพื่อเอามาขุด ใกล้ๆต้นมะม่วง ชะแลงก็คงจะขุดได้บ้าง แต่ว่า ถ้าเป็นพลั่วอย่างเดียวเนี่ยกลัวจะกดลงไปดิน ดินมันจะแข็งมาก ดินบ้านป้าอ้อยช่วงนี้มันจะแข็งเพราะว่าอากาศมันแห้งแล้งนะคะ ก็เลยต้องใช้ชะแลง ก็ไปหาชะแลงอันใหญ่ๆมา ขุดเลยค่ะ ขุดเลยนะคะ ก็ค่อยๆขุดไปเดี๋ยวก็จะได้ ลึกไปเองค่ะ ดินมันจะแข็งหน่อย แต่เราก็เอาน้ำหยอดไว้แล้วเราก็ใช้ชะแลงหนักๆนี่แหละ ขุดลงไปลึกๆ อึ๊บ อึ๊บ ก็ใช้แรงเยอะหน่อยค่ะ วันนี้ใช้พลังงานเยอะก็คือการขุดหลุมเพื่อจะฝังไม้ไผ่นะคะ พอไหมอะลึกแค่นี้ เดี๋ยวเราลองเอาไม้ไผ่มาวัดดูก่อนนะ ก็เอาไม้ไผ่ที่มีอยู่เนี่ยลองมาวัดดูว่าลึกแค่นี้จะได้ไหม แต่ดูแล้วมันไม่น่าจะได้อะค่ะ น่าจะขุดให้ลึกกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง หรือว่าปักลงไปก่อน อ๋อ ก็พอได้อยู่นะคะ เราก็ใช้กดลงไปให้ ลึกๆพอประมาณ มันยังโยกเยกอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาลวดหรืออะไรเนี่ยมามัด ยึดไว้ให้ติดกับต้นมะม่วงที่ตายเนี่ย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย เราก็ใช้พลั่วนะคะ กบ แค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็เหยียบดินให้มันแน่นๆ ด้านล่างกบเสร็จแล้ว เราก็ขึ้นไปดูด้านบน ด้านบนนี้เดี๋ยวเราก็ไปหาลวดมานะคะ เพื่อจะยึดติดข้างบน ได้ลวดมาแล้วก็มัดติดข้างบนเลยกับกิ่งมะม่วงตาย ทำไม่ยากค่ะ ก็เนี่ยป้าอ้อยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทำแบบบ้านๆที่เราพอทำได้ เดี๋ยวเราก็จะเอากล้วยไม้ที่แยกๆไว้เนี่ยมาแฝนเพิ่มขึ้นอีกได้ เพราะว่ากล้วยไม้เนี่ยก็จะชอบแดดในครึ่งวันเช้า เสร็จแล้วค่ะ เยี่ยม นี่ค่ะ ป้าอ้อยก็จะอย่างนี้ล่ะค่ะ ชอบทำเองโดยแบบทำแบบบ้านๆนะคะ ชอบต้นไม้แล้วก็เห็นต้นไม้เหี่ยวๆนี่ไม่ได้ก็จะช่วยเอามาดูแล คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ